ข้างหน้านี่คือ Z E V นะครับ ฟังไม่ผิดสังเกตไหมรถไม่มีท่อไอเสียนะครับ เพราะว่านี่คือรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Motor Expo นี้เล็งบิ๊กไบค์รุ่นไหนก็มั่นใจแค่เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
มีทั้งในซีรีส์ของ Z แล้วก็มีทั้งตัว Ninja เลย บอกได้เลยว่า ผมว่าโอเคนะ คนที่แบบว่าในยุคถึงวันที่เราอยากจะ Zero Emission น่ะ เราก็มีตัวเลือกที่เป็นรถไฟฟ้าอย่างนี้นะครับ และอยากบอกว่าตัวนี้เป็นแบบแบบ swap ได้นะครับ อยู่บริเวณที่เคยเป็นถังน้ำมัน ตัวนี้คือเราสามารถเปิดถังบริเวณนี้ครับ อ่า จะเจอในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ที่นี่ดึงมาน่าจะมีแบตสองลูก เวลาเรา swap คือสาเหตุที่ว่าเขาไม่ทำลูกเดียวเลยผมว่า เพราะว่าแค่ครึ่งลูกเนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งในสองลูกเนี่ย อันนี้แอบหนักอยู่เหมือนกันนะ เพราะถ้ามันเป็นลูกใหญ่ๆลูกเดียวเลยอาจจะดึงยาก แต่ก็ตัวนี้ก็เป็นแบตในส่วนของเราสามารถ swap ได้ เพราะฉะนั้นคืออนาคตในเผื่อที่เป็นโจทย์ที่ว่าเราขับถึงปลายทางอู้รู้สึกว่ารถไฟฟ้ามันต้องเสียเวลาชาร์จ อันนี้คือ swap เอาได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่โอเคนะ และอย่างที่บอกว่าถ้าเรามาดูดีๆเนี่ย ในอันเนี้ยคือเป็นรถไฟฟ้าที่ผมว่าผมยังไม่เคยได้ขี่นะ แต่ดูจาก feel อะน่าจะใกล้เคียงกับสไตล์ของ Z มากที่สุดแล้ว เพราะว่าอะไร ถ้าอย่างในรถสกูตเตอร์ที่เป็นไฟฟ้าหรือเป็น moped ไฟฟ้าเนี่ย ส่วนใหญ่มอเตอร์ไฟฟ้าเขาจะวางไว้ที่ล้อหลัง ทำให้อะไรแรงกระทำที่เกิดขึ้นที่ล้อหลังมันเป็นแรงกระทำใต้สปริงทำให้เวลาเราขี่สกูตเตอร์เร็วๆรถไฟฟ้าเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเข้าโค้งรู้สึกไม่ร่อนเลยเพราะว่าท้ายมันจะแบบฟัดฟัดฟัดเพราะมันน้ำหนักมันเยอะ แต่เนี่ยยังคงเป็นอารมณ์เหมือนบิ๊กไบค์ตรงที่ว่าแบตเตอรี่อยู่บริเวณนี้ มอเตอร์อยู่บริเวณนี้ในส่วนที่เคยเป็นเครื่องยนต์นะครับพ่วงโซ่มาทำให้ทั้งน้ำหนักในส่วนของแบตเตอรี่ รวมถึงน้ำหนักของมอเตอร์อยู่เหนือสปริงหมดอ่าก็ทำให้unsprung มันไม่ได้หนักเหมือนสไตล์รถไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์อยู่ที่ล้อ ผมเรียกว่า feel เนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงกับรถที่เคยขี่ใน Z รถน้ำมันเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันเป็นการที่ล้อหลังมันจะไม่เกิดแรงกระทำของน้ำหนักของมอเตอร์เยอะนะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะ จอจอสีด้วย จอจอสีด้วยอ่าเลยบอกว่าตัวนี้เป็นรถที่ขายจริงนะ production แล้วนะครับทำให้เรื่องตัวอนาคตถ้าเราซื้อก็จะได้อารมณ์แบบนี้หน้าตาอย่างนี้แล้วสเปคอย่างนี้แล้ว แต่เดี๋ยวรอดูเพราะว่า Kawasaki เขายังไม่ได้เปิดเรื่องตัวราคานะครับ ว่าเอออะไรยังไงนะครับว่าจะเป็นยังไง ซึ่งก็นี่ Z E V รวมถึงนี่ก็เป็น Ninja ev นะครับ ช่วงระยะการวิ่งเนี่ยเห็นว่าประมาณน่าจะ อย่างที่บอกว่าด้วยความเป็นแบตคือแบตเขาเป็นแบตที่แบบสามารถ swap ได้ ผมว่าส่วนตัวในโจทย์การใช้งานในเมืองเนี่ยหรือว่าอนาคตถ้าเกิดเขามี ecosystem ที่สามารถ swap ในตลอดทางได้เนี่ยผมว่าการเดินทางไกลก็ไม่น่าจะน่าห่วง แต่โอเคถ้าแบบเอาระยะนี่ที่คุยเบื้องต้นเขาอาจจะได้รู้สึกว่าประมาณได้ร้อยบวกลบนะครับ สเปคนี้ก็น่าจะประมาณประมาณนี้แหละเพราะว่าด้วยข้อจำกัดของรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เหมือนรถยนต์ที่สามารถใส่แบตเตอรี่ได้แบบโหเต็มเป็นบอเอาแบตเตอรี่มาเป็น body เลย แล้วก็อันนั้นก็ชาร์จนานหน่อยแต่นี่ก็คือ swap แบบฟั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 บได้เลยนะครับ ก็เร็วเร็วแบบดึงเสียบใหม่ได้เลย มาดูในส่วนของบิ๊กไบค์นะครับ อ่า ZXสี่R ก็มาแล้ว อันนี้ก็เหมือนเปิดตัวมาสักพักแล้ว แต่ในตัวที่นี่ ZX6R มาถึงเปิดขายเลย ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่ที่เพิ่ง minor change เลยนะครับ กับราคานี่ สี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ จากที่ดูดีไซน์ผมว่ามีความโฉบและคมขึ้น ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นอารมณ์แบบเหมือนเป็นมนๆแบบมึนเหมือนดูอวบๆกว่านี้หน่อย แต่ผมดู body ก็คือพื้นฐานใกล้เคียงของเดิมแหละ แต่ผมมีความรู้สึกว่าเขาเล่นเรื่องตัวสันเล่นเรื่องมุมอะไรหลายอย่างที่รู้สึกว่าหน้ามันดูดุขึ้น อ่า ท้ายนี่ก็ดูรู้สึกว่าแบบ ดูสปอร์ตขึ้นเลยแหละ อ่า เจ้า ZX หกหกสามหก นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่บอกได้เลยว่า ตัวเนี้ย สายสปอร์ตนะครับสายสนามตัวเริ่มต้น หกร้อย ซีซี ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่บอกได้เลยว่า ผมก็แอบฝึกขี่สนามแรก ๆ กับเจ้าตัว ZX หก นี่แหละ แต่เป็นโฉมแรกเลยนะ ไม่ใช่โฉมแรกโฉมโฉมตัวเนี้ยแต่เป็นตัวก่อน minor แล้วกัน อ่า เพราะจริงๆคำว่า หกสามหก มีมานานมาแล้วนะครับ แต่โอเค ถ้าเกิดเอายุคใหม่ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเราก็จะเห็นเป็น หกสามหก ที่เป็นประมาณเนี้ยแต่ตัวนี้คือเป็นตัว minor change ใหม่ละ ซึ่งก็ใครอยากดูคันจริง หรือดูเรื่องราคาหรือรถหลาย ๆ รุ่นของ Kawasaki ก็แวะมาดูที่บูธ Kawasaki ได้นะครับ ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม